จ้าพี่น้อง ยายก่อนมาเดินป่า ยายก่อนเจอเห็ดจ้า เห็ดตะปูพี่น้อง กินได้เด้พี่น้องนี่ โอ้ แต่ว่าเว้าเว้าพี่น้อง โอ้ย กินได้เด้ค่ะนี่ ถ้ามันเห็นแขนเธอไปกินอยู่พี่น้อง เห็ดตะปูกินได้นะถ้าพี่น้อง ดูสิเนี่ย ดูดอกนี้สิ ดอกนี้แข็งอยู่พี่น้อง ดอกนี้แข็งอยู่จ้ะ นี่ มาดูเพื่อนเขาตรงนี้สิ ดอกพวกนี้เป็นไง อันนี้แข็งอยู่พี่น้องเลย แข็งอยู่จ้ะ โอ้ แขนนี่คือหยาบแท้ นี่แขนดอกเดียว นี่อยากเบาแล้วพี่น้อง โอเคจ้ะ ไปพี่น้องไปชมป่าสวยๆ กันจ้ะ จ้ะพี่น้อง ยายกรพาเพื่อนๆ มาเดินป่าสวยงามค่ะ มาสูดอากาศบริสุทธิ์นะเพื่อนๆ นะ มื้อนี้ว่างงานค่ะ วันเสาร์นะคะ ไม่ทำงาน แล้วก็มาเดินป่า ออกกำลังกายกันสักหน่อยพี่น้อง ใบไม้ร่วง บางทีเราอาจจะได้เจอเห็ดนะเพื่อนๆ นะ นู่นค่ะ ป่าสวยงามพี่น้อง สวยงามจริงๆ น่าเดินนะคะ แต่ว่านี่ยังบ่งามกะด้อพี่น้อง อีกที่หนึ่งน่ะ ที่ยายกรอยากไปอ่ะ แฟนไม่พาไปเขาว่ามันไกล ตรงนั้นน่ะสวยงามมากเลยพี่น้อง นี่ยังบ่สวยเท่าใดเนาะจ้ะ อันที่ป่าที่ยายกรอยากไปมันจะมีต้นไม้เล็กๆ ที่มันเพิ่งจะสุกอะพี่น้อง เนาะ สวยมากเลย มันเพิ่งจะสุก อันนี้ อุ้ย เห็ดอันนี้มันกินได้อ่ะเพื่อนๆ อุ้ย เยอะด้วยนี่ เนี่ย เห็ดเนี่ยกินได้พี่น้อง แต่ก่อนไม่เอาอะไรเข้ามาเลยเนี่ย นี่เอาไปหมกนะพี่น้องเนี่ย หมกอร่อยนะ นี่นะ นี่นะ เดี๋ยวนะ เยอะด้วยนี่ นี่พี่น้อง เก็บไปหมกกันไหมล่ะ เห็ดม่วงนี่หมกอร่อยนะคะ เนี่ย เก็บไปหมกได้เลยนี่พี่น้อง นี่ค่ะ เนี่ย เห็ดม่วงพี่น้อง อุ้ย เดี๋ยวยายกรสิเอาไปหมกจ้ะ เนี่ย มีหนอนด้วย พี่น้อง เอาไว้ตอนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวยายกรฝากเขาไว้ตอนี้ก่อนนะ เนี่ย หลายอยู่พี่น้อง เอาไปหมกใส่ผักอีตู่กัน ไปดู ไปดู เผื่อจะมีตัวอื่น แถวนี้เยอะมากเลยเห็ดม่วงนี่ อุ้ย เห็ดม่วงหลายตัวนี่ นี่ดอกงามๆ อยู่ กำลังพอเก็บเลยนี่พี่น้อง นี่อย่างเงี้ยยังอ่อนอยู่เลยเนี่ย นี่อย่างเงี้ย นี่ค่ะ เดี๋ยวให้แฟนเอาถุงพลาสติกมาใส่ เก็บเห็ดม่วงไปหมกกันจ้า มันได้เก็บอยู่นี่ ใส่กันเนาะ ไปค่ะ เพื่อนๆ ดู บางทีจะเกินเจอตัวอื่น ยายกรพาเพื่อนๆ เก็บเห็ดม่วงค่ะ เอาไปหมกพี่น้อง เอาไปหมกนะคะ เนี่ย หมกใส่ผักอีตู่อร่อยนะคะ เห็ดม่วงค่ะ เดี๋ยวยายกรสิ อุ้ย ขึ้นหน้าจอให้พี่น้องนำแล้วจ้ะ เก็บใส่หมวกเอาพี่น้อง บ่ได้เอาแนวมาเก็บ บ่ได้เอาถุงมาใส่เนาะจ้ะ หาเอาดอกอ่อนๆ มาพี่น้อง หาเอาดอกที่ยังแข็งแรงอยู่เนาะ นี่ค่ะ เปื่อยแล้วดอกนี้ ไม่สวย แล้วก็เอาดอกงามๆ เอาไปให้มันได้หมกพี่น้อง ฝนตกใส่คักหลาย ดอกมันก็จะเปื่อยแล้ว ไปจ้ะ นี่ค่ะพี่น้อง เห็ดที่ยายกรถอนขึ้นมาแล้วนะคะ จะเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆ เห็ดมันจะมาช่วงใบไม้ร่วงพี่น้อง อันนี้ดอกมันอยากเฒ่า มันจะเป็นสีจางๆ นะคะ ถ้าดอกมันเกิดใหม่ๆ พี่น้อง มันจะเป็นสีม่วงสวยมากนะคะ สีม่วงอ่อนๆ นะคะ ยายกรถอนเอาดอกนี้มาดู นี่ค่ะ เนี่ย ยายกรจะเอาไปหมกเด้อค่ะนี่ เดี๋ยวยายกรจะขึ้นชื่อให้พี่น้องเด้อจ้ะเด้อ เห็ดอันนี้กินได้จ้า เก็บเอา เด็ดขาเอาไปหมกค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ มาย่างป่ากะ ได้เห็ดไปหมกนำเนาะพี่น้องเนาะ เก็บใส่หมวกเอา โอ้ย บ่เอาแนวมาเก็บเด้อค่ะ เจตนามาย่างป่าโดยตรงเลยนะจ๊ะ แต่ว่าบ่ได้เอาแนวมาเก็บเห็ดนำ ยายกรได้พอหมกแล้ว ยายกรเอาใส่หมวกเอาพี่น้องมึงดู นี่ค่ะ เห็ดยายกร นี่พี่น้อง ไปแล้วจ้า พอหมกแล้วจ้า มาค่ะพี่น้อง เตรียมอุปกรณ์หมกเห็ดกันนะคะ ใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ เกลือนะคะ ผงชูรสค่ะ นิดหน่อยเนาะ นิดหน่อย หอม ใบแมงลักนะคะ ใบแมงลัก ใบแมงลักอัดแข็งพี่น้อง นี่เลย ใส่มันตั้งกิ่งมันนี่ยังค่อยหอมจ้ะ โอ้โห กิ่งก็กิ่งจริงๆ เนาะ เอามาใส่ตูดหม้อ นี่ใส่ตูดตองดีกว่า แข็งไป นี่ คนให้เข้ากันนะคะ เอาไปหมกพี่น้อง นะคะ หมกเห็ดพี่น้อง หมกเห็ด เดี๋ยวก่อนใส่ปลาร้านิดหนึ่งสิ ปลาร้าอยู่ไหน ใส่นิดหน่อยจริงๆ นะพี่น้อง คนเข้ากันเลยพี่น้อง ตู่น้อยไปติ ตู่น้อยไป ใส่อีก ใส่อีก เยอะๆ หอมๆ ใส่ยิ่งเยอะยิ่งหอม นี่ เห็ดม่วงนะคะ หมกเห็ดม่วงเพื่อนๆ นี่เลย นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่บัดนี้ เก็บมาจากป่าสดๆ ร้อนๆ ล้างน้ำแล้วหมกเลยพี่น้อง เข้าไป เนี่ย เรียบร้อยแล้วค่ะ เอาลงหม้อพี่น้อง นี่ ปิดฝา เอารอเบิ่งบัดสุกเด้อจ้า มาพี่น้อง ชิมหมกเห็ด อื้อหือ หอมฉุยเลยกัน smell good โอ้โห มาค่ะ พี่น้องเอ๋ย โอ้โห นี่เลยค่ะ หมกเห็ดหอมๆ จ้า นี่ มา พี่กรจะพากินหมกเห็ดม่วง ร้อนค่ะ โอ้ย ได้ข้าวเหนียวด้วยเนาะ โอ้ย ได้ข้าวเหนียวมาจ้ำปูเด้ก็สิแซ่บเนาะ อร่อยมาก หอมผักอีตู่ รสชาติกลมกล่อม พี่น้อง อร่อยจริงๆ พี่น้อง ป๊าด อยากได้ข้าวเหนียวเด้ อยากกินกับข้าวเหนียวคือสิแซ่บแฮงอะพี่น้องเอ้ย อู้ย น้ำเหี่ย อร่อยมาก ไปแล้วค่ะพี่น้อง เราไปเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ใครชอบบีกรอย่าลืม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะคะ ไปจัดการหมกเห็ดนี่ให้หมดก่อนแล้วสิไปซิป่า บ๊ายบายจ้า